เมื่อคุณว่างๆและเบื่อชีวิตนะคะไม่รู้จะทำอะไร วันนี้เราก็จะมาทำให้ตัวเราเจ็บกันนะคะ โอเค เกมนี้นะคะมันมีให้หลายท่ามากเลยอะอ่าท่านี้ดีกว่านะคะไอ้ห้อยไอ้โหดนี่เลย เต็ม speed max ไปเลยครับ นี่ไปแล้วครับผมตูงนี่กระแทกไปเลยค่ะ มายืนทำไมคะเกะกะฝั่งทางนี่ โอ้ได้เท่าไหร่อ่ะได้สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่บาท โอ้ท่านี้คะแนนมันเยอะดีนะคะพี่ชอบมากเลยค่ะปรบนี่สไลด์ตูดหนึ่งทีอุ้ยตอนนี้เจ็บตูดมากเลยค่ะ โอ้โอ้ยรอบนี้เราตรงมาข้างล่าง รอบนี้ได้เท่าไหร่หก หกร้อยแปดสิบสี่อ่ามีซื้อตัวละครได้ด้วยอ่ะอ่ะลองท่านี้หน่อยนะคะ เปิ๊บไปเลยครับผมนี่นี่ซบตึงอุ้ยชนเท้า โอ้ยหัวนิ้วหัวนิ้วโป้งฉันเป็นหนองอยู่ฉันเจ็บมากเลยค่ะอ่ามาเรามีอ่าการซื้อยานพาหนะด้วยนะคะสเก็ตหนึ่งพันบาทซื้อไปเลยค่ะแม่เปิ๊บนี่ใช้เลยค่ะ โอ้มาจิมาจิเราสามารถเปลี่ยนท่าได้ป้าโอ้มีหลายท่า <laughs> ท่านี้โดนใจจี๊ดเลยว่ะโอเคครับผมนี่เต็ม max มาแล้วครับอืม มันเหมือนจะแรงนะคะ โอ้โห เหมือนจะแรงโอ้ยมันเหมือนจะแรงหมดคุณผู้ชมโอ้โหไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะอ่ะลองท่านี้กันบ้างนะคะ เต็ม max ไปเลยครับผมปึ๊บนี่ไปเลยครับ นี่มาแล้วครับผมนี่เจิบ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 โอ้ my god ยังไง เราจะได้เงินมากกว่าเดิมไหมโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยห่วยแตกที่สุดโอ้โหยอ่ะลองแบบว่าเต็ม speed max ไปเลยป่ะอ่ะลองท่าใหม่ก่อนท่าใหม่ท่าใหม่ท่าไหนวะท่าไหนยังนี่ท่ายืนค่ะเอาแบบเอาให้หลอดแบบหลอดแดงเลยนะครับปึ๊บอืมรอบนี้เต็มหลอดว่าน่าจะแรงอยู่หรือเปล่าเหมือนจะไม่ได้อุ้ยอุ้ยยังไปไกลอยู่คุณผู้ชมได้เงินอุ้ยได้เท่าไหร่อุ้ยมาแล้วได้เท่าไหร่โบนัสโบนัสมาโบนัสมาได้สี่ร้อยแปดสิบแปดบาทไม่ได้ไม่ได้ต่างกันเลยเอามาปลดล็อกไอ้นี่ดีกว่ารถอะไรเนี่ยรถใส่ของนะคะรถเข็นรถเข็นมาเลยครับผมนี่ มาท่านี้ท่าแรกก่อนเลยประเดิมค่ะมาแล้วโอ้โหแม่งเอ้ยไม่ได้ไวเลยซื้อมาต้องสามพันเหรียญโอ้โหขอแบบ อุ้ยจึงๆหน่อยได้ปะวะ มันไม่ได้จึ้งอะไรเลยอะ กูเสียดายตังค์มากพูดตรงๆโอ้โหล้อเลอะกระจกกระจายโอ้ อะลองเปลี่ยนท่าใหม่นะคะท่านนี้ท่านนี้ท่านนี้มาเจอปึ๊บนี่โอ้โหแรงปะเนี่ยมาครับผมตอนนี้ตอนนี้ไปแล้วครับตูมเรียบร้อยอ๋อเซิร์ฟอ๋อเบิบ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 นี่อาหาวูโอ้ยรถเข็นทับโอ้ my god เจ็บซ้ำอืมเอาท่าไหนดีท่าไหนดีโอ้โหนั่งบนนี้เลยเหรอพี่ โหดเกินมาเอาให้เต็ม max เต็ม max โอ้โหวันนี้เต็ม max จริงป่ะคุณผู้ชมโอ้ยเดี๋ยวก่อนเอาแล้วมันล้มก้อนแล้วโถ แล้วที่สิ่งโอ้ยเดี๋ยวก่อนคะแนนพุ่งครับผมคะแนนพุ่งพันสี่โอ้ยตายแล้วกู คุ้มแล้วจัดซื้อรถเข็นมา สามพัน บาทตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะมีเงินไปซื้อด่านใหม่แล้วคุณผู้ชมอดใจรอกันแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ท่าไหนนะแล้วก่อนมีอีกป่ะอ่าท่านี้ท่านี้นั่งบนนี้ค่ะเอาให้เต็ม max ค่ะเอาให้เต็ม max ปึ๊บไม่เต็ม max ว่าอีกนิดเดียวเองอ่ะเฮ้ยยังไงพี่พี่ล้มก่อนเลยพี่ล้มก่อนเลยเอาให้พันฟ้าโอ้ my god ได้เปล่าโอ้โหได้อยู่พันฟ้าว่ะเอาดิมาดิรอบนี้เราเก็บเงินได้เยอะเลยนะคะ พันสี่เหมือนเดิมนะคะโอ้ my god เลยมาห้าพันเหรียญซื้อไปเลยครับผมนี่จัดไป รถเข็นนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมเอาท่าเดิมเลยไหมท่าใหม่ท่าใหม่ท่าเดิม ปึ๊บเต็ม max ครับผมนี่ไปเลยเซิร์ฟโอเคไปเลยไปเลยโอ้สามารถกด slow ได้ด้วย ยังไงไม่น่ารีบกดเลยโอ้โหคุณผู้ชม พี่ไม่น่ารีบกดเลยว่ะโอ้โดนทับเออเออสไปเดอร์แมนดีกว่าคุณผู้ชมนี่เลยหนึ่งพันเหรียญจัดไปครับผมนี่มาแล้วครับสไปเดอร์แมนนั่งท่าเดิมครับท่านี้ไม่โคตรสุดยอดมา เต็ม max เต็มโดสนะคะไปเลยจ้าเอา หมอโอ้ยพุงเหล่าพุงเหล่าว่ะพุงเหล่าโอ้ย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  อะไรครับเนี่ยทำไมด่านเก่ามันได้เงินเยอะกว่าวะเอามารอบนี้รีบกดรีบกด slow slow โอ้นี่ไง เราสามารถดิ่งตัวลงมาได้นะครับผมนี่เลยเอาตกไหมตกไหมตกโอ้โหแล้วก็ได้เงินน้อยว่ะโอ้โห อันนี้อะไรวะคุณผู้ชมเราสามารถซื้อได้หรออ่ะซื้อไปนะคะเสาอะไรก็ไม่รู้โอเค อ๋อนี่ไงเราซื้อเสามาวางนะคะถ้าโดนลงไปเราก็น่าจะได้คะแนนมากกว่าเดิม อ่ะลองใช้สเก็ตดูคุณผู้ชมเผื่อมันจะแบบว่าฟุกไงมาปึ๊บไปเลยค่ะสามารถเอ้ยไปเลยพุ่งทะยานเลยลูกไปไปเออพุ่งไปเลยลงไปข้างล่างลงไหมลงไหมยังไงมันไม่ลงอะว่ะโอ้ยคุณผู้ชมเอามาเดี๋ยวเราจะมาลองจักรยานกันบ้างนะคะโอเคมีท่าไหนบ้างเนี่ยเอ้ยท่านี้ได้อยู่ท่านี้ได้อยู่ค่ะคุณผู้ชมเปิ๊บไปเลยค่ะโอเคไปไปจังหวะนี้ปล่อยตัวลงทิ้งตัวโอ้โหโดนยังไงโอ้โหอุปสรรค อุปสรรคโดนจักรยานชนหมดเลยอะพี่ต้องฝึกจังหวะก่อนว่าคือเราทำยังไงก็ได้ให้เราแบบเจ็บเยอะที่สุดใช่ไหมคุณผู้ชมเออพี่ก็เพิ่งจะเข้าใจเกมนี้นะคะเจ็บเยอะสุดไหมโอเคกระแทกลงข้างล่างจักรยานซ้ำได้น้อยว่าโอ้โห เอามาท่านี้โคตรเกรียนนะคะ คือแบบมันจะแรงไม่เท่าไหร่ก็เอ้ยความแรงไม่สำคัญนะคะสำคัญอยู่ว่าเราจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนสไลด์มาขนาดนี้ สไลด์มาขนาดนี้ยังไม่เจ็บเลยเราจะต้องสร้างสิ่งกีดขวางนะคะเพื่อให้เราโดนสิ่งกีดขวางได้มากเยอะที่สุดอ๋อมีกล่องด้วยว่ะคุณผู้ชมหมื่นห้าเลยเหรอเราจะซื้อดีไหมวะเอาซื้อก็ได้วะ <laughs> เอามาซื้อกล่องมาแล้วค่ะแล้วก็ไงอ๋อมันใช้ได้แค่เดียวอ่ะค่ะเราจะต้องไปให้ถึงกล่องนั้นนะคะไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะมันคือระเบิดหรือเปล่าเอาลืมกดไอ้นั่นโอ้โหยังไงโดนระเบิดไหมอ๋อมันเป็นระเบิดว่ะแกเราจะต้องเอาตัวไปโดนระเบิดให้ได้นะคะคุณผู้ชมคือพี่จะต้องปล่อยรถเว้ยปึ๊บไปเลยค่ะไปเลยไปเลยจังหวะนี้ปล่อยถีบตัวตูงเรียบร้อยโอ้ยไม่โดนระเบิดโดนไปโดนซื้อปึ้งเรียบร้อยค่ะอุ้ยได้มาสองพันกว่าเลยโอ้ my god เลยนะคะเนี่ยระเบิดคุ้มอยู่เอามาเอาท่าใหม่ค่ะท่าใหม่นี้เลยท่านี้ท่านี้โอเคไปเชิบไปค่ะปล่อยตัวทิ้งตัวไปเลยค่ะยังไงพุ่งเหล่าไปแล้ว slow motion ปึ๊บอืมไอ้นี่มันฝั่งอยู่โอ้โหไม่โดนแน่เลยว่ะเอ้ยยัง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 มีหวังโอ้เต็มเต็มว่าระเบิดเต็มเต็มเลยค่ะคุณผู้ชมโอ้โหยังได้น้อยอยู่ยังได้น้อยกว่าเมื่อกี้นะคะ มาท่ายืนแล้วกันนะคะอีกสักรอบหนึ่งปึ๊บไปเลยค่ะคุณผู้ชม พุ่งเหลาไปเลยค่ะโอ้ยพุ่งเหลาไปแบบว่าอุ้ยเออยังไงโอ้โหนิดเดียวเองอะโดนแค่สะเก็ดเองคุณผู้ชมโอ้โหอะไรวะเนี่ยเอ้ยมาภูมิใจนำเหนอก็คือรถมอเตอร์ไซค์ที่แสนจะแรงนะคะนี่เลยเพิ่งซื้อมาฮ่าฮ่าสดๆร้อนๆนะจ๊ะมีท่าไหนบ้างดูดิโอ้ท่านี้อ๋อเอาเป็นท่าธรรมดาก่อนนะคะคุณผู้ชมหรือว่าพี่จะต้องจับจังหวะใหม่นะคะมาโอเครีบปล่อยรีบปล่อยนะคะนี่เลยปึ๊บยังไงอ้าวตกก่อนเหรอเฮ้ยมอเตอร์ไซค์ทับซ้ำยังไงต่อลงไประเบิดเลยไหมโอ้โห ระเบิดไม่ทำงานว่าโอ้โหแต่รอบนี้ได้สองพันกว่าเลยก็ยังดีนะคะเอามามาซื้อดาดนี้กันบ้างดีกว่านะคะหนึ่งหมื่นเหรียญซื้อไปเลยค่ะเพราะว่าฉันมีเงินนะคะโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาสำรวจดาดก่อนนะคะว่าดาดเป็นไงเปิ๊บ เฮิบยังไงต่อครับผมอ่าลงได้ไหมลงไปแล้วเจอระเบิดเลยเปล่าเฮ้ยเท่าไหร่วะมันเท่าไหร่วะเฮ้ยมันหลาย step จัดเลยเอ้าโอ้ยโอ้เอ้าเราจะต้องสำรวจด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่ามันแรงเวอร์นี่เลยครับผมไปเลยปึ้งไปเลยนะ อย่าเพิ่งตกนะคะอย่าเพิ่งตกโอ้ รถพังเลยล่อโอ้โหแรงมากเอ้าในระเบิดอ่ะ อ๋อตรงนี้มันต้องมีจุดระเบิดนะคะอ่า แหลมเลยดิพี่เอาระเบิดวางไว้เราสามารถวางได้สองที่สองทางเลยนะคะเอามา ไปเลยจังหวะนี้นะคะปึ๊บเฮ้ยแล้วก่อนเราแรงไปเปล่าไม่รู้ไม่รู้แต่ระเบิดไปแล้วค่ะหนึ่งจุดตุ๊บเต็มเต็มค่ะคุณพี่ยังไงต่อกลับมาโดนอ้าวแล้วรถแล้วมอเตอร์ไซค์ทำให้มันอ้าวปะโถเอ้ยอดเลยคุณผู้ชมโอ้โห สองพันกว่าโอ้ my god เลยอันนี้ดีกว่านะครับคุณผู้ชมโอเค มาแล้วเราก็เดี๋ยวพี่จะรีบกระโดดลงนะคะปึ๊บปึ๊บยังไงกระโดดลงเลยค่ะจังหวะนี้ระเบิดเต็มเต็มนี้เรียบร้อยค่ะโอ้ my god ถ้าเศษซากอุกกาบาตมันโดนเราเยอะๆก็ดีนะคะอุ้ยเดี๋ยวก่อนนี่เต็มๆนี่วางทับเลยเดี๋ยวนะพี่จะซื้อนี่ดีกว่าคุณผู้ชมพี่จะซื้อแบบใหม่นะฮะเอ่ออันไหนดีอันไหนดีอันนี้กันเอ่อเจ็ดพันเนาะอ่ะเจ็ดพันซื้อไปเลยค่ะ จบจบกันไปนะจ๊ะปึ๊บนี่อ่ะมาเปลี่ยนท่านั่งดีกว่าคุณผู้ชมนี่เลยท่านี้ท่านี้ท่านี้ไปปึ๊บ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 นี่เลยค่ะจังหวะนี้ก็ลงไปเลยสิคะตึ๊บนี่ตูมเรียบร้อยค่ะถ้าเศษล้อเอ่อถ้าเศษล้อไอเนี่ยมันโดนอ่ะเออน่าจะดีนะครับตรงนี้อะไรไปโดนเลยไหมไปโดนโอ้โห ช่วยอะไรได้ ซื้อมาเจ็ดเจ็ด ซื้อมาเจ็ดพันเหรียญโคตรเสียดายเลยคุณผู้ชมมันอาจจะเหมาะกับการสไลเดอร์ไปหรือเปล่าวะเออน่าจะใช่คุณผู้ชม เอาใหม่ค่ะรอบนี้ปึ้งเรียบร้อยค่ะอ่าคราวนี้โดนมอเตอร์ไซค์นะฮะโดนมอเตอร์ไซค์แล้วไงต่อยังไงสไลด์ไหมอุ้ยสไลด์ตกลงไปแล้วโอ้โห มาเดี๋ยวพี่จะสไลด์ลงไปดูเลยนะคะลองสไลด์ดูสไลด์ไปเลยครับผมไปได้ไกลไหมโอ้โหเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยตีลังกาอยู่แล้วไงตกลงไปโดนระเบิดไหมยังไงยังไงอู้อู้ยังไงเอาระเบิดระเบิดไปก่อนอย่างวะเอาระเบิดไปแล้ว what มอเตอร์ไซค์โดนระเบิดโอ้โหหรือว่าพี่จะลองเปลี่ยนดูเป็นอะไรดีอ่ะเป็นอันนี้ไหมอ่าสเก็ตบอร์ดนะคะไปเลยค่ะปึ๊บไปเลยครับผมสไลด์ไปเลยสไลด์ไปเลยลูกพี่สไลด์ไปเลยลูกพี่ปึ๊บโอ้โห โอ้โหห่วยแตกมากเป็นจักรยานค่ะปึ๊บนี่เลยเฮ้ยยังไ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 งเฮ้ยกระแทกกระแทกโอ้ยังไงหมุนหมุนหมุนไม่โดนระเบิด แม่งเลยระเบิดไปเลยอะคุณผู้ชมเฮ้ยจักรยานมาซ้ำโอ้ยใครเห็นก็ว่าตายโดนล้ออีกโดนเศษซากอีกโอ้โหคุณผู้ชมเอาแบบเน้นๆนะจ๊ะขอแบบขอแบบขอแบบเน้นๆโอ้โหแล้วมันเลยระเบิดแน่เลยแกเออเสิร์ฟโอ้ยเลยเลยล้อมาล้อมาล้อมาตูมโอ้โหจบก่อน ชึบนี้เลยค่ะปึ๊บมาเลยปล่อยจังหวะนี้ปล่อยครับผมโอ้โหแล้วไม่คุ้มเลยว่ะไม่คุ้มเลยแล้วมันเลยระเบิดว่ะคุณผู้ชมไม่เหมาะเลยว่ะโอ้โหจบเลยงานนี้อ่ะไปครับผมไปครับผมนี่เลยเชิบมาครับระเบิดระเบิดตูมเรียบร้อยได้แปดร้อยกว่านะครับมาโดนนี้ต่อโดนแท่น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 ยังไงยังไงยังไงปึ้งเรียบร้อยทับต่อโอ้โหมามาตึงเออถ้ามีระเบิดวางตรงนี้อีกนะคะคือแบบโอ้โหน่าจะดีนะฮะ